นี้ก็มาเจอกัน อีกหนึ่งรอบ
นี่ทำอะไรเลย พักไปหา
วันนี้เราจะมาในเรื่องของการบวกลบคูณและหาร จำนวนเงิน การบวกลบคูณและหารจำนวนเงินจะเหมือนกับ การบวกลบของความยาวน้ำหนักอะไรทุกอย่าง ก็ครูจะสอนคร่าวๆ แต่จุดที่แตกต่างกันคือ ตัวอย่างโจทย์ โจทย์เขาจะให้มาเป็นสมมุติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า จุด ห้าสิบ บาทแบบนี้ ตรง ตรง จุดห้าสิบตรงนี้ มันคือสตังค์ มันคือสตางค์ มันก็เหมือนกับ เมตรเป็นเซนเมตรกับเซนติเมตร ห้าเมตร
พฤษภา
สิบห้าเซนติเมตร แบบนี้ ก็คือไอ้ตรง สิบห้าเซนติเมตร อ่ะ เดี๋ยวครูลองเขียน ห้า เมตรกับ สิบห้า เซนติเมตร อันนี้ตัวอย่างนะ คือ มันจะเหมือนกัน ห้า เมตรตรงนี้ มันก็คือ ธรรมดาตรงนี้เลย หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบห้า สิบห้า เซนติเมตรตรงนี้มันก็คือ หน่วยข้างหลังคือ ห้าสิบ สตางค์ตรงนี้ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกัน แต่ จะเป็นคนละรูปแบบ มา แต่เรามาดูตรงนี้ สมมุติบวกกับ บวก อ่า บวกกับ สี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุด เจ็ดห้า บาท อันนี้จะเป็นการ ก็อาจจะมองเหมือนการบวก บวกเลขทศนิยม แต่เราจะยังไม่เจอ วิธีการบวกก็คือแน่นอน มันมีบาทกับมี สตางค์ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทกับอีก ห้าสิบ สตางค์ กับ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาทกับ เจ็ดสิบห้า สตางค์ บวกกัน สตางค์บวกสตางค์ สตางค์บวกสตางค์ ก็จะเป็น ศูนย์บวกห้าได้ศูนย์ ห้าบวกเจ็ดได้ สิบสอง อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ บวกกับ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ก็จะได้เป็น สองพัน เจ็ดสิบเอ็ด แต่ แต่จำได้ไหมที่ครูเคยสอนคือ ตรงสตางค์ หนึ่งร้อยสตางค์ หนึ่งร้อยสตางค์ก็คือ หนึ่งร้อยสตางค์เท่ากับ หนึ่ง บาท นั้นเราตัดไปเลย ตัดไปเลย หนึ่งร้อยออกก็จะเหลือยี่สิบห้าสตางค์ หนึ่งร้อยก็เอาไปทำการบวกกับบาทข้างหน้าก็กลายเป็น สองพันเจ็ดสิบสอง บาท เวลาตอบ ตอบ สองพันเจ็ดสิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์แบบนี้ ลบ แน่นอนเหมือนกัน ลบเหมือนกัน ก็จับมาลบเป็น ส่วนส่วนไป เวลายืม อ่ะ เดี๋ยวตัวอย่าง การลบสมมุติ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก กับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก เฉยๆ อ่ะ อันนี้บาท อันนี้ สตางค์ ถ้าไม่มีสตางค์ก็คือศูนย์สตางค์ ลบกับ สามร้อยเก้าสิบห้า บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ แน่นอนการลบศูนย์ลบเจ็ดสิบห้าไม่ได้ทำการ ยืม ยืม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ก็ถูกยืมมาหนึ่งก็กลายเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ห้า ยืมมาหนึ่งบาท สตางค์ก็กลายเป็น หนึ่งร้อย สตางค์ ลบกัน ก็จะเหลือ ยี่สิบห้า สตางค์ ตรงนี้ก็ทำการลบ ห้าลบห้าเหลือศูนย์ เจ็ดลบเก้าไม่ได้ยืม เก้าหน้า เก้าเหลือแปด กลายเป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ดลบเก้า กลายเป็น แปด แปดลบสามเหลือ ห้า หนึ่ง ไม่มีตัวลบด้วยก็ดึงลงมา ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ กับ ยี่สิบห้า สตางค์ อันนี้คือการลบ การลบ เรื่องนี้จะเร็ว เพราะว่า เราน่าจะคุ้นชินกับเรื่องก่อนๆมาอยู่แล้ว อ่ะ ต่อไปตัวอย่างของ การคูณ การคูณ สมมติ สิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ คูณกับ แปด คูณกับแปดก็คูณไปเลย ศูนย์ ห้า แปด สี่สิบ ในส่วนของตรงนี้ เราเอา สิบสอง คูณ แปด ได้เลย ท่องแม่ สิบสอง เลย สิบสอง ห้า หกสิบ สิบสอง แปด เก้าสิบหก เก้าสิบหก อันนี้ ตรงนี้ เรายังตอบไม่ได้ ตรงนี้ สี่ร้อย สตางค์ สี่ร้อย สตางค์ก็คือ สี่ บาท เราก็เอาทำการรวม ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย บาทพอดี แบบนี้ นี่คือรูปแบบของการคูณ ต่อไป ท้ายแล้วท้ายแล้ว ในเรื่องของการหาร สมมุติ โจทย์แม่ซื้อผ้า ผ้าม่านสองผืน เป็นเงิน สองร้อย แปดสิบจุดห้าสิบ สตางค์ สองผืนนะ เป็นเงินเท่านี้ ถ้าเขาอยากรู้ว่าในแต่ละผืน ราคาเท่าไหร่ ก็ให้นำ สองร้อยแปดสิบ กับ ห้าสิบ สตางค์ เขียนหัวเราจะ ไม่ลืม หารด้วย สอง สอง หาร สอง สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด ใส่ศูนย์ สอง สอง สี่ เศษหนึ่ง สอง ห้าสิบ คำตอบข้อนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทกับ กับ ยี่สิบห้า สตางค์ แบบนี้นี่คือการ บวก การ บวก การ ลบ การคูณ และการหาร ในรูปแบบอันนี้มัน ที่ครูไปเร็วเพราะว่ามันคือเรื่องที่ ง่าย เพราะว่าการบวกลบคูณหารพวกนี้จะใช้ ในรูปแบบเดิมที่เราเรียนเรียนกันก่อนหน้านี้มาแล้ว ก็เลยไม่มีอะไรมาก ส่วนงาน งานวันนี้ ก็จะอยู่
อืม
งานจะอยู่ที่ หน้าหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ทั้งหมด สี่หน้า ถ้าใครมีอะไรสงสัยสามารถ ทักมาถามได้ ทักมาถามได้ หรือ ดูซ้ำอีกหนึ่งรอบก่อน ถ้าไม่เข้าใจจริงๆ ถ้าไม่เข้าใจอีกรอบ ก็ทักมาถามได้ วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ ไว้ เจอกันในสัปดาห์หน้าคณิตศาสตร์